ดีครับพี่น้องวันนี้อยู่ซอยปทุมโอ้ซอยทองจันทร์ ตำบลปทุมอำเภอเมืองครับ โซนห้วยบางนองพี่น้องอำเภอเมืองอุบล ข้างหน้าเนี่ยมีหอพักเลยพี่น้องมีหอพักมีบ้าน บ้านชุมชนมีเขตชุมชนครับวิธีล็อกนี่อยู่สองงานหกสิบสี่ตารางวาพี่น้อง สี่เหลี่ยมอย่างสวย ด้านหน้า ยี่สิบ เจ็ดหรือยี่สิบแปดเมตร ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดเมตรประมาณนี้ครับ ความความความกว้างนะครับ ยาวของยาวพอสมควรเห็นบ่พี่น้องคนต้นไม้ เนื้อที่สอง สองงานหกสิบสี่ตารางวาครับเกือบเกือบเกือบสามงาน สวยนะพี่น้องเลยเด้อ เขตชุมชนอยู่ไกลบ้านจัดสรรพี่น้องคนแดงแดงบ้านจัดสรร ขายอยู่นี่ ขายงานละล้านพี่น้องอยากแบ่งกับแบ่งครับ แบ่งจากงานแบ่งก็ว่าไป มันขายเบิร์ดก็คือ ขายสองล้านหกครับสองล้านหกสี่ นี่บางนี้เขากำลังถมกำลังเฮ็ดทีครับ บนบ้านจัดสรรนี่พี่น้องแดงๆราคาแดง เนื้อที่สองงานหกสี่สี่ตารางวา ก็อยากต่อรองก็ค่อยว่ากันพี่น้องอ่ะมาโทรมา ให้คุยเปิดโอกาสให้คุยก็เจ้าของที่โดยตรง บ่มีปัญหาพี่น้อง นี่ อืม ให้เบิ่งข้างๆเป็นที่สวยไหมพี่น้อง มองเสาหัวสีขาวๆด้วยพี่น้องได้ไหม ถนนกว้างพี่น้องถนนถนนหกเมตร ซอยทองจันทร์ เดี๋ยวผมส่งพิกัดให้แล้วก็ที่อยู่ข้อมูลครับ อ้าวผู้ใดสนใจก็โทรมาเเบอร์นี้ครับโทรมาข้างล่างเบอร์ข้างล่างนะพี่น้องเด้อ เดี๋ยวลงรายละเอียดข้อมูลให้ โอเคครับอ้าวคลิปนี้เท่านี้พี่น้อง พอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ